花开，花谢在共享。
การตายของอาอินกับการตายของหลานเฟิงเกี่ยวอะไรกัน ตอนนั้นพิภพเซียนเป็นฝ่ายไร้เหตุผลหรือไม่ แม้ท่านปิดปากไม่พูดแต่ในใจรู้ดี หากท่านกล้าพูดให้ร้ายอาอินอีกตำแหน่งรักษาการเทียนตี้มอบให้คนอื่นคงจะดีกว่า เมื่อพันปีก่อนที่เกาะอูถง ข้าเคยถามท่าน เมื่อครู่คนที่ช่วยกู้หน้าแทนข้าคือท่านเหรอ ตอนนั้นคำตอบของท่านคือ
แค่เรื่องเล็กน้อยไม่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงหรอก นั่นคือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่หัวซูได้รู้จักกับท่านเทพ
พูดได้ดีจุดเริ่มต้นของโชคชะตา งั้นข้าอยากถามท่าน วันนั้นนอกจากหลิงเฟิงแล้ว ยังมีใครอีก
เรื่องนี้ผ่านไปนานขนาดนี้แล้ว ตอนนั้นฟ้ามืดมาก
ตอนนั้นตะวันยังไม่ตกเอาฟ้ามืดมาจากไหน ท่านจำไม่ได้ หรือเพราะคนนั้นไม่ใช่ท่านเลย
ข้า
เพราะข้าไม่รู้ว่าตอนนั้นที่เกาะอูถงเฟิ่งอินเป็นคนช่วยข้า ข้านึกมาตลอดว่าคนนั้นคือท่านข้าไม่เอะใจเลยว่าถูกท่านหลอกมามากกว่าพันปี ท่านโป้ปดมดเท็จ ทำให้ข้านึกว่าตัวเองติดค้างท่านไม่สนใจการคัดค้านจากทุกคนในท่านยืมอาวุธเทพพิทักษ์ภูเขาแล้วท่านล่ะท่านกลับหลอมฉัตรพรางสวรรค์ให้เป็นอาวุธเวทของตัวเองฉัตรพรางสวรรค์คืออาวุธเทพพิทักษ์ภูเขาของเขาต้าเจ๋อ หากตอนนั้นได้มันคอยปกป้องบ้าง
ตอนนั้นหัวซูคิดแต่จะแก้วิกฤตของเกาะร้อยปักษาถึงได้หลอกท่าน เป็นความผิดของหัวซูขอให้ท่านเทพเห็นแก่ที่หัวซูให้ยืมรัดเกล้าขนมยุเรศวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเกาะร้อยปักษาและน้ำค้างเทพสัทมินของหลานเฟิง
หากไม่เพราะเช่นนี้เฉพาะท่านอัคคีวิญญาณหมื่นลักที่ท่านฟาดใส่อาอิน ข้าจะปล่อยให้ท่านรอดล่ะ ที่ท่านยังรอดมาได้ถึงทุกวันนี้เป็นเพราะข้าไว้หน้าหลานเฟิง จงสำนึกเถอะ ใส่หัวไป
เอาเกอท่านกล้าลงมือกับข้าหรือเนี่ย
เผ่าเซียนไม่มีการแจ้ง เจ้าก็ฉีกเขตอาคมของพิภพบาดาลข้าเข้ามาแต่ยังกล้ากลางปานนี้ เจ้า ไม่มีระเบียบเลย ช่างเถอะ เจ้าไสหัวไปเถอะ คือมีครั้งต่อไป แม้เจ้าจะเป็นรักษาการเทียนตี้ ข้าก็จะไม่ไว้หน้า